นี่ครับสาวๆของหมู่บ้านครับ จ่าเอกนะครับเดี๋ยว mini heart เอ้
รักสาวซูดาน
รักสาวซูดานครับผมโอเค โอเคครับ beautiful ตอนนี้นะครับมาดูการเลี้ยงวัวของเขานะครับ เออเลี้ยงแบบนี้เลยหรือ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ เออ โอ้ เดินไปไหนไม่รู้ครับนี่ สะพายอาก้าไปด้วย
ทีนี้ขบวนมาล่ำว21ไทยเฮฟเมกว25 TOB มาเลย
นี่นะครับ
ว24 09 20
เด็กน้อยแบก
เด็กน้อยแบกปืน นี่ มื้อนี้ทำหน้าที่นั่นบ่ช่างเอก
ทีมครับ
เป็นพลครับบ่เออ
หัวลากครับวันนี้
มื้อนี้ครับหัวลากครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมก็คือเก่าแหละภาคคือเก่า เนี่ย บักภาคเนี่ย ซูมดูใกล้ๆหน่อย ไม่รู้ว่าภาพมันจะเบลอหรือเปล่านะครับนี่ซูมเข้าไปดู พอเรามาถึง
ลากสามคันครับ
หัวลากสามคันพอเราจะมาถึงจุดที่พักโอ้ยนู่นคน ร่มไม้
ใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้
โอ้พี่ช้างก็พาลงไปเรื่อยเลยนะจากช้างเนี่ย ลงตามไหมเนี่ย
ตามไปดิ ตามไป จอดข้างทางก็จอดได้นะลูกพี่
จอดข้างทางเอาดีกว่าไหมเอา10 ตันนะ
ไม่รู้ ลงไปก็ได้ลงไปเลย เอาสายลุยอยู่แล้วลงไป
ลงนะ
เออ โอ้แกก็เหยียบตอเหยียบไปหมดเลยเนาะไปลงไป
ที่มันคน
ดูคนเนี่ย ดูดี
ก็ลง
ลงได้อยู่แล้วล้อเรามันเยอ
นู่นก็ได้โอ้จ่าช้างพาไปมั่วเลย
แกไปเขาโฮมไหมสมัยแกน่ะ
เป็นหลุมเนี่ย
นี่
หลุมเบลอเลยเนี่ย
ใช่ปะ ไอเดี๋ยวเห็นปะ
ตามจริงผมจะจอดตรงนู้นเพื่อไปเอาน้ำกับพี่ตั๊ก
ก็ไปเทียบพี่ตั๊กกันเลยตัวเนี่ยยับไปอีกน้อยหนึ่งนะ เรียกออกต้นนี้ แกบอกให้เขาซื้อนะเลย ผม
เที่ยงแล้วเหรอ
วะ3 โมงกว่า นี่นะครับเราเจอร่มแล้วต้นนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ขับมา
อันนี้แก๊งไหนไม่รู้นะครับ มาเต็มกันหมดแล้ว แก๊งสาวๆครับแก๊งเนี้ย กลุ่มคนอพยพนะ มียันวิทยุเนี่ย โอ้สาว จะหยุดโบกมือสาวครับ
พี่เขาเริ่มมองว่าเขาสวยแล้วนะ
<laughs> สวยครับ
หน้าเขาคมอยู่
เพี้ยนอะไร
ไปดีป่ะ ถ่ายรูปเขา ถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปครับ
นี่นะครับบรรยายพี่พูด
โอ้ โอ้นี่นะครับ เจอหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะให้จ่าเอ็กไปถ่ายรูปกับ ครอบครัวของเขานะครับ ไม่ใช่ครับ สัมภาระนี่ครับมาถ่ายรูปกันนะครับกับครอบครัวของเขาอู้ไม่ได้เอาขนมมาเลยอ่ะเนี่ยนี่ครับเอ็กไปถ่ายรูป โอ้ นี่นะครับบรรยากาศ เอาวิดีโออย่างเดียวนะถ่ายได้ไหม
กดหยุดแล้วก็กดถ่ายรูป
อ๋อ แต่เดี๋ยวพี่ถ่ายอยู่นี่
จะไปถ่ายกับ
อ๋อนี่นะครับมาดูการเลี้ยงวัวของเขานะครับ เออเลี้ยงแบบนี้เลยหรือ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่
นี่นะครับจ่ายุทธเจอเพื่อนบ้านครับ <laughs> โอเค
โอ้ยขยิงยังไม่ถึงเลยเขาถามว่าสูงเท่าไหร่จริงๆเลย
ฝูงวัว โอ้โห เด็กน้อยครับ อพยพไปทางไหนไม่รู้ครับแต่วัวเป็นโอ้โห หลักน่าจะเกือบพันตัวนะ ในรถพี่ตั๊กอยู่นะขนมเราอยู่ในนั้น มัน ให้ไม่พอคนนะเด็ก
เออไม่พอ
เด็กน้อยอายุไม่เท่าไหร่เองดูปืนนะเอาถือ
นี่นะครับ เขาก็จะ วัวตัวนี้น่าจะเพิ่งคลอดนะครับนี่
อุ้มไปเลยครับ
อุ้มไปเลย นี่ครับเด็กๆนี่นะครับความน่ารักของเขานะครับ นี่ครับ วัวเขามาเลี้ยงวัวนะครับเขาก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับคิดว่า ทั้งน่าจะเป็นทั้งครอบครัวของเขาเลย เนี่ย
ไหน
บรรยากาศนะครับ วัวน่าจะเป็นพันได้อะคิดว่า ยาวจากนู่น ไปถึงนี่ครับ
<laughs>
ลุมเบก
ลุมเบก
โอ้
ไปลุมเบก
อ๋อเขาจะไปลุมเบก ลุมเบก
<laughs>
<laughs> ลุมเบก
ใช่ของมันอยู่ในรถนั้นหมดเลยขนมเรา
อืม โอ้ เป็นมิตรครับ
น้ำ
น้ำไม่มีอ่ะ
มันอยู่ในรถคันนู้น
นี่นะครับ ดูนะครับสาวๆนะครับ สาวสำน้อยนะครับ ประมาณ นี่นะครับสาวๆนะครับ โอ้โห beautiful นี่นะครับไม่ถ่ายนะเอ็กพี่เอาวิดีโอพี่วิดีโอนี่ครับแล้วก็ไปตัดนี่ครับสาวๆของหมู่บ้านครับ จ่าเอ็กนะครับเดี๋ยว mini heart เอ้
รักสาวซูดาน
รักสาวซูดานครับผม โอเคครับ beautiful นี่ครับ สาวๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแก๊งผู้หญิงนะครับ นี่บรรยากาศ <coughs> มาให้กำลังใจเรานะครับ
ถ่ายไหมถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายเป็นรูปหน่อยถ่าย
ถ่ายเป็นรูปกัน
นะครับ วัยรุ่นถือปืนเดินเล่นสบายใจเลยครับ เป็นอาก้าด้วยนะครับ ถือว่าอันตรายมากเลยนะครับ ถือปืนอย่างเงี้ย ชาวบ้านไปแล้วนะครับ เอาละครับไม่มี โอ้ย ไงครับจายุทธ
เก้าละครับ
คือเก่านะครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
สองคนเหมือนเดิมครับ
ไม่เยอะแต่ว่า เหมือนทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ
ใช่ครับถ้าอีกคนหนึ่งมันก็เหลืออีกคนหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นครอบครัวเดียวเลยนะ
ครอบครัวเดียวกัน นี่
เด็กน้อย กะว่าค่ำไหนนอนนั่นน่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูล
ดูครับ อ่ะ
นี่ครับพี่ทหารไทยใจดีนะครับก็
ให้น้ำ
มีให้น้ำให้อะไรกินนะครับ แต่ นี่ครับดูใกล้ๆครับ
ของเรามันอยู่อีกคันหนึ่งอ่ะ
แต่ของเรา พวกผมมาขึ้นเป็นเหมือน สำรองครับ รถตัวเองอยู่ข้างหน้าครับ <laughs> นี่มาขึ้นให้จ่าเอ็ด นี่ครับ เหมือนเขาย้ายถิ่นฐานเนาะย้ายไปเรื่อยเขาว่าเขาจะไป
ย้ายถิ่นฐาน ลุมเบกไปลุมเบก
ลุมเบกเขาว่าเขาจะไปลุมเบก
ชี้ว่าไปลุมเบกเมื่อกี้
ไกลเหมือนกันนะจากนี่ไปลุมเบก
อย่างนี้ไปประมาณ70-80 โลอะ
80 โลเขาเดินไป เหมือนสมัยก่อนครับบ้านเราในห้อยทมินอ่ะ ผมว่าคิดว่าน่าจะเอาวัวไปขาย
น้อย ที่วัวเยอะๆวัวควายเยอะๆนะ
เนี่ยครับ
โอ้สงสารแต่เด็กน้อยนะ
เขาก็ไปเรื่อย
นั่งแบบลิ้นห้อยเลยอะเมื่อกี้โอ้โห แต่ชุดสุดยอดเลยชุดจิ๊ดจ๊าดเมื่อกี้
เขามาขอน้ำอ่ะ เขามาขอน้ำ
คนอย่างเยอะเลยครับ
โอ้
วัวต้องมีหลักพันตัวเมื่อกี้
ซูมเข้าไป ต้องมีพัน เขาขนของอยู่ คุยกับพี่ๆทหารไทยนะครับ เขาเดินมาเรื่อยๆ
ขวดนมอ่ะน่าจะนมวัวแบบสดๆจากเต้าเลยนะ
ที่ห้อยอยู่ข้างๆนะ
น้อย เนี่ยอุ้มขวดนมอยู่นะ
นี่
พี่ช้างเอาอะไรให้นะ
เราไม่ได้เอาถุงขนมมาให้เขาเนาะ
โอ้แต่งตัวสุดยอดเลยว่ะ
นี่ครับสาวๆครับ
เซ็กซี่นะ
ซูมดูใกล้ๆครับจ๋าอ้อมเดินฉากครับ โอ้โห นี่ครับ ส่วนมากผู้หญิงจะแบกของหนักๆเนาะตรงนี้
ผู้ชายเดินตัวเปล่านะ
ผู้ชายเดินตัวเปล่าครับ
<laughs> จริงนะ
นี่นะโอ้โห โอ้
แบกที่นอนนะ
แบกที่นอนแบกที่นอน
ค่ำไหนก็นอนนั่นนะ
น้ำเราก็ไม่มีแล้ว น้ำก็น้ำไม่เอสขโมยน้ำไม่เอสไปให้เขา
สงสารเด็กน้อยเมื่อกี้จะให้เด็กน้อยแต่น้ำมันไม่มีเลย อยู่ใน10 ตันหมด
นี่นะครับทหารพี่ทหารไทยนะครับพี่ช้างเอาน้ำไปให้เขา
ร้อนๆครับ
นะร้อนๆเขาแบ่งกันกินดูเขาจะแบ่งกันกินไหม
เดินเท้าเปล่าด้วยนะครับ
น่าจะแบ่ง
แบ่งกัน
แบ่งกันกิน น่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับคิดว่าเนี่ยเขาก็รู้จักแบ่งปันอยู่ รอน้ำรออะไร โอ้อยากไปให้เขาดิป่ะ น้ำไม่เสีย
วิดีโอแล้วถ่ายใหม่
นี่ครับจ่าช้างเอาไปให้อีกขวดแล้วนะครับ
ใจดีครับ
ทหารไทยใจดีนะครับ
แต่แดดร้อนจริงครับ
แดดร้อนน่าสงสารเขาเหมือนกันครับ
เดี๋ยว
ก็โบกไม้โบก
เราให้ เยอะเกินไปเราก็ไม่มีจะกินนะครับ
ครับ
เราเอามาแค่คนละขวดสองขวดเนี่ย เด็กน้อย
นี่ครับฝั่งนี้ นี่สาวๆนะครับ ส่วนมากผู้หญิงเขาก็จะถือคนของ
ของเนาะเขาหัดตั้งแต่เด็ก
น่าจะหัดตั้งแต่เด็กจะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับที่มาขนของ แต่ว่าผู้ชายนี้ เดิน มีหน้าที่อย่างเดียวครับผู้ชาย คุ้มครอง ครอบครัวตัวเอง สะพายปืนสะพายอะไร
แต่ว่าก็แบ่งหน้าที่กันนะ
แบ่งหน้าที่กัน